ต่อกันที่คู่ที่ 2 กับฟูแล่มพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อ 1 ลูก ฟูแล่มเตรียมเปิดสนามคาเวนครอสเทดต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านฟูแล่มภายใต้การนำทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์ สภาพทีมนั้นก็ยังมีปัญหาส่งผลโดยตรงต่อผลงานของทีมแน่นอนนะครับ ประกอบกับผลงานทีมเองก็ไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่พวกเขานั้นก็ยังเป็นทีมที่เล่นกันแพ้ยากในช่วงหลังๆนะครับ เพราะแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด 6 เกมหลังสุดในการเล่นเกมลีก และเป็นการเสมอมาถึง 5 เกมเลย ส่วนทางฝั่งแมนยูภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชา สภาพทีมนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวกุนซือจะจัดทัพในรูปแบบและแท็กติกอะไรเท่านั้นเอง หลังจากที่เพิ่งผ่านเกมแดงเดือดมาในเกมล่าสุด ดูแล้วเกมนี้แมนยูเหนือกว่าอยู่ก็จริงนะครับ แต่ก็น่าจะโดนความล้าเล่นงาน เพราะได้พักน้อยกว่าเจ้าบ้านอยู่ 1 วันด้วยกัน ส่งผลกระทบทางอ้อมแน่นอนนะครับ แม้ว่าแรงจูงใจของผีแดงนั้นจำเป็นต้องชนะสถานเดียวก็ตาม แต่อย่างดีที่สุดของพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นการเบียดซะมากกว่าครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเจ้าสัวน้อยฟูแล่มสกอติคาดฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับแมนยู 0-0